สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาถึงคิว คลิป ดูดวงราศีกันนะคะสำหรับในเดือนนี้เดือนมีนาคมคิวสุดท้ายนะคะ ราศีมีน เดี๋ยวจะดูในเดือนเมษาเอ่อเมษาเดือนหน้าเนี่ยให้ราศีมีนเป็นราศีอันดับแรกเลยนะคะสำหรับเดือนมีนาก็เป็นราศีมีนอันดับสุดท้ายนะคะเราก็มาดูการภาพรวมของราศีมีนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เอ่อผู้ที่เกิดในโหราศาสตร์ไทยนะคะ สิบห้า มีนาถึง สิบสี่ เมษายนราศีมีนนะคะสำหรับโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดใน ยี่สิบ กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนานะคะ ก็เลือกดูว่าคุณตรงจริตกับเอ่อแบบไหนอย่างไรก็คือดูดูเดือนนี้ไปก่อน ถ้าคุณชั่งใจแล้วว่าคุณตรงกับเอ่อลัคนาราศีเอ่อมันต้องมีทั้งลัคนา มีทั้งราศีตะวันตกตะวันออก คุณก็ดูทั้งสามอย่างไปเลย แล้วดูว่าในในเดือนนี้มันตรงกับอากาศกับราศีอะไร แล้วเดือนต่อไปคุณก็ดูราศีนั้นๆก็ได้นะคะ เอาที่ตรงที่สุดนะคะ โอเค จะดูภาพรวมเนาะ งานเงินความรักสุขภาพ ความรักก็จะดูให้ คนมีคู่ คนโสดแล้วก็คนคุยสำหรับในเดือนมีนาคมนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนนะคะ โอเค เรามาดูกัน ขอดูภาพรวมความรัก ความสัมพันธ์สำหรับผู้ที่เกิดใน ราศีมีน ขอดูภาพรวมงานเงิน ความรักสุขภาพชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้หน่อยค่ะ เป็นแบบไหนอย่างไรให้ไพ่บอกหน่อยนะคะ การวางไพ่รูปแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ในคอร์สเรียนอ่านไพ่นะคะ basic แล้วก็ advance ของอาจารย์จะ สอนอยู่นะสำหรับการเรียนอ่านไพ่ถ้าใครสนใจก็ติดตามหน้าช่องดูก็จะเปิดเรื่อยๆสำหรับคอร์สกลุ่มนะ โอเค อ่ะมาดูภาพรวม ของผู้ที่เกิดราศีมีนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหน่อยค่ะ ให้ไพ่บอกหน่อย อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ โอเค สำหรับ ปลายเดือนนี้นะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด มีนานะคะ จะสอนเปิดคอร์สสอน Up Skill ร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมีมิตินะคะ ก็จะสอนการอ่านไพ่นะ ร้อยเรียงแบบอ่านไพ่ใครหาคำตอบจากไพ่ไม่ได้ก็ในคอร์สนี้จะ train การอ่านไพ่โดยเฉพาะ โดยการเอาดวงคุณมาเป็นดวงครูนะคะ พูดง่ายๆว่าดูดวงฟรีแล้วก็ได้เรียนไปด้วยใน สิบ วันนี้เรียนกัน สิบ วัน วันละ หนึ่ง ชั่วโมงถึงชั่วโมงกว่านะคะ ถ้าใครสนใจอยากลงคอร์ส Up Skill ร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมีมิตินะคะ ก็ add ไลน์จองที่เรียนกันได้ราคาคอร์สถูกมาก หนึ่งพัน กับ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ จะเป็นการ train การร้อยเรียงอ่านไพ่เพื่อตอบคำถามให้ได้ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์จองที่เรียนกันได้นะ โอเค งานเงินความรักนะคะ ผู้ที่เกิดราศีมีนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอดูหน่อยเป็นอย่างไร อ่ะ ขออภัยโดนขาตั้งกล้อง งานเงินความรัก อ่ะ Seven of Wands อ่ะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณจะต้องเหนื่อยหน่อย มีความพยายามมานะอดทนมากหน่อย เพื่อสู้เพื่อบางสิ่ง เพื่อประสบความสำเร็จบางอย่าง อาจจะยืนหยัดในความเป็นตัวตน ความเป็นตัวของตัวเอง หรือยืนหยัดในสิ่งที่คุณตัดสินใจ กับบางเรื่องขึ้นมาแล้ว สำหรับในเดือนนี้คุณจะยืนหยัดในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ ในลักษณะนี้เนาะ การงานการเงินความรักก็อยู่ในลักษณะที่ต้องมีความมานะพยายาม อาจจะเหนื่อยบ้าง แต่เหนื่อยแล้วมันได้ผลไหม มันได้ผลนะ ทุกอย่างมันได้ผล เรามีความพยายาม มีการ work มีการทำงาน ชีวิตก็อย่างเงี้ย ก็คือมันก็ไม่ได้สบายอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มันก็ไม่ได้ลำบากอยู่ตลอดเวลา สำหรับราศี ราศีมีนในเดือนนี้ก็อาจจะต้องมีความมานะพยายามหลายๆเรื่องหน่อย เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่อาจารย์มองว่า สิ่งที่คุณเหนื่อยต้องส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อคุณในอนาคตแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดู เอ่อ มาดูกันนะคะ งานก่อน งานราศีมีนในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ Two of Wands Queen of Cups King of Cups อืม นะ เรื่องของงานนะคะ ก็อาจจะมีความล่าช้าบ้างในเรื่องของการงานของคุณนะคะ คุณอาจจะรอคอยการติดต่อสื่อสารหรือใครบางคนถ้ารอการ เอ่อ เรียกว่าไงอะ การแบบไปสมัครงานแล้วรอการติดต่อสื่อสารต้องบอกเลยว่าในเดือนนี้มีข่าวดี แต่ว่าอาจารย์มองว่าน่าจะมีการส่งสัญญาณมาว่า เอ่อ อาจจะมีบางที่รับคุณหรือติดต่อสื่อสารมา แต่ถามว่าได้งานเลยไหมสำหรับผู้ที่รองานในเดือนนี้ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้เนาะ เหมือนคุณอาจจะยังไม่พออกพอใจหรือมีงานเข้ามาก็จริงนะคะ แต่เหมือนว่าคุณยังไม่พออกพอใจ คุณอยากจะรองานอื่นที่ดีกว่านี้ได้ด้วย แต่อาจารย์มองว่ามันจะมีข่าวดีเข้ามาในเรื่องของการงาน แต่ว่า เอ่อ ก็ยังไม่ complete สำหรับในเดือนนี้สำหรับผู้ที่รองานสำหรับผู้ที่ทำงานอยู่แล้วนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของการที่ว่าอาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าการทำงานเกี่ยวกับอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ฟรีแลนซ์นะคะก็จะมีคู่แข่งเยอะนิดนึงนะคะคู่แข่งเยอะนิดนึงหรือถ้าทำงานเกี่ยวกับในองค์กรอาจจะมีบุคคลอื่นมาทำให้คุณวุ่นวายในเรื่องของการงานสิ่งที่คุณจะต้องทำได้เกี่ยวกับการงานเรื่องตรงนี้ก็คือทำไปเรื่อยๆพยายามในสิ่งที่คุณเป็นนะเดือนนี้คุณจะพยายามในสิ่งที่คุณทำเนี่ยอาจจะ ไม่คาดหวังมากนะไม่คาดหวังมากกับเรื่องของการงานเพราะว่ามีอุปสรรคปัญหารอบข้างรายล้อมรอบๆมาทำให้คุณกวนใจ นะแต่อาจารย์มองว่าหลังกลางเดือนไปแล้วนะหลังสิบเอ็ดไปแล้วนะสิบเอ็ดไปแล้วอาจารย์มองว่าก็มีแนวโน้มที่การงานจะค่อยขยับดีขึ้นเพียงแต่ว่าคุณต้องใจเย็นนิดนึงนะคะใจเย็นนิดนึงจะมาแบบเรื่อยๆนะเอ่อ จะมาแบบเรื่อยๆแต่บางทีมันก็ช้าจนเกินไปจะทำให้คุณรู้สึกเออมันไม่ค่อยโอเคสำหรับในเดือนมีนานะเพราะฉะนั้นถามว่าการงานของคุณในเดือนมีนานะคะผลลัพธ์จากการที่คุณ work ไว้ก่อนแล้วหรือ work มาหลายเดือนแล้วมาเดือนนี้ถามว่ามันได้รับผลแล้วหรือยังมันมีข่าวดีเข้ามาบ้างนะคะแต่ยังไม่ได้ complete ในในที่สุดเนาะเพราะมีอุปสรรคจากบุคคลรอบข้างคู่แข่งนะเอ่อหรือบริวารอย่างนั้นก็ได้นะคะทำให้การงานแต่ว่าในที่สุดมันจะไปแบบเรื่อยๆสบายๆอยู่นะเพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดเยอะคิดมากนะคะค่อยเป็นค่อยไปค่อยทำ ในลักษณะนี้อาจจะไม่ได้ตรงเป้าของคุณซะทีเดียวแต่อาจารย์มองว่าไม่ได้แย่เพราะมันเป็นไพ่ถ้วยนะ King Cup Queen Cup อาจจะมีความรู้สึกเฟลรู้สึกน้อยบ้างแต่อาจารย์มองว่าถ้าคุณปล่อยวางนะผลลัพธ์ที่ได้อาจารย์ว่าผลลัพธ์ในเรื่องของการงานในเดือนนี้ก็ไปแบบเรื่อยๆสบายๆอยู่นะไม่ได้มีปัญหามากเท่าไหร่อาจารย์เห็นมีปัญหาในช่วงของต้นเดือนเท่านั้นนะคะต้นเดือนช่วงต้นเดือนเท่านั้นโอเคมาดูเรื่องของการเงิน สำหรับผู้ที่เกิดราศีมีนในเดือนมีนาเอ่อ King Swords Six Wands โอ้ได้นะเอออาจารย์มองว่างานถ้ามันจะสอดคล้องกับเรื่องของงานของคุณสำหรับคนที่ทำงานแบบรูทีนนะคะเอ่อออฟฟิศนะชาวออฟฟิศหรือทำงานประจำในลักษณะนี้ก็แน่นอนช่วงต้นเดือนค่าใช้จ่ายคุณอาจจะมีเยอะนะคะช่วงต้นเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะจะต้องระมัดระวังเรื่องการเงินบ้างนะการเงินบ้างแต่อาจารย์มองว่าเหมือนสำหรับคนที่ทำงานประจำอาจารย์ว่ามันจะมีรายได้เสริมเข้ามาเล็กๆน้อยๆอยู่นะในสำหรับในเดือนนี้การเงินของคุณหลังสิบเอ็ดไปแล้วนะคะถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีการเงินเข้ามาแบบเรื่อยๆเข้ามาแบบจับต้องได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการเงินนะแต่ถามว่าได้แบบปังปุริเย่เลยไหม ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นแต่มันไม่ขาดมือต้องบอกแบบนี้เลยแต่อาจจะด้วยว่าคุณอาจจะมีการรับผิดชอบงานที่เพิ่มขึ้นในลักษณะนี้ก็เลยได้เงินเพิ่มขึ้นได้งานพิเศษเงินจากเงินพิเศษจากงานที่คุณรับมาเพิ่มในลักษณะนี้นะคะอาจารย์มองว่าหลังสิบเอ็ดไปแล้วจะดีขึ้นแล้วก็ปลายเดือนก็ดีในเรื่องของการเงินแต่จะมีช่วงของต้นเดือนนี้ที่อาจจะฝืดหรือตึงมือไปบ้างเพราะว่าค่าใช้จ่ายของต้นเดือนมันเยอะนะคะอืมแต่ว่าคุณจะหยุดทำไม่ได้เลยนะคุณต้อง work ต้องทำต้อง manage จัดการเรื่องการค่าใช้จ่ายอาจจะต้องทำบัญชีไว้บ้างนะในลักษณะนี้คุณจะได้รู้ว่าอะไรควรใช้หรืออะไรควรต้องจ่ายไปนะคะอืม สำหรับเอ่อฟรีแลนซ์ธุรกิจส่วนตัวก็ต้องบอกเลยว่าช่วงต้นเดือนนะคะก็ตึงมือรายได้เข้าไม่ไม่ไม่เป็นที่อย่างที่คุณคาดหวังนะคะแต่คุณเป็นคนที่เป็นนักสู้นะบอกเลยคุณสู้ไม่ถอยคุณมองว่าทำวันนี้อนาคตมันจะต้องได้ซึ่งมันก็ได้จริงๆสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนนะคะหลังสิบเอ็ดไปแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์เลยว่าสิ่งที่คุณทำมานะอาจจะมาจากเดือนที่แล้วหรือเดือนกุมภานะมาเดือนมีนาช่วงของต้นเดือนอาจจะตึงมือไปบ้างเรื่องของการเงินเข้าไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่หลังสิบเอ็ดมีนาไปแล้วจากหน้าไพ่เป็นไปได้ว่าจะได้เข้ามาในทิศทางที่ดี นะในทิศทางที่ดีขึ้นคุณอาจจะได้รับงานใหม่จ็อบใหม่นะคะหรือได้ลูกค้าใหม่เอ่อได้ได้เงินเข้ามาซึ่งคุณจะจับต้องได้แล้วช่วงของปลายเดือนก็ถือว่าเข้ามาแบบเรื่อยๆแล้วเพียงแต่ว่าคุณไม่ละความพยายามที่จะลงมือ take action คือทำต่อไปอ่ะเป็นคนที่ขยันด้วยนะคะสำหรับราศีมีนในเดือนนี้ขยันหาเงินมากๆเพราะฉะนั้นหลังสิบเอ็ดไปแล้วนะธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์นะก็ต้องบอกเลยว่ามีแนวโน้มการงานเอ่อการเงินดีจากงานที่คุณรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นแล้วคุณก็มีความมานะพยายามนะคะมีนะมีความมานะพยายามในเรื่องของงานอาจจะมีการได้รับผิดชอบงานใหม่หรือรับตำแหน่งหน้าที่ใหม่หรืออะไรใหม่เข้ามาสักอย่างหนึ่งนะคะหรือเป็นงานเดิมของคุณแล้วกลับมาทำใหม่มาทำให้เหมือนแบบมัน work ขึ้นทำงานแล้วมันก็ได้เงินมากยิ่งขึ้นจากผลจากการที่คุณ work ทำงานตรงนี้นะถือว่าการเงินก็เป็นไปในทิศทางที่ดีอาจจะมีตึงมือสำหรับต้นเดือนมีนาบ้างนะคะโอเคราศีมีนเนาะมาดูเรื่องความรักคนมีคู่ อืม King of Wands คนโสด Strength อ่า คนคุย Justice นะคะเจ็ดไม้ King of Wands เหมือนในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยสำหรับคนมีคู่นะมีอารมณ์พ่อแง่แม่งอนกันเกิดขึ้นนะคะสำหรับอาจารย์มองนะคะช่วงของต้นเดือนคุณกับเขาจะมีการแบบเอ่อพ่อแง่แม่งอนกันนะคะในลักษณะนี้เขาก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณคุณก็อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาแต่ประมาณว่าจะไม่ใส่ใจกันสักเท่าไหร่ตัวเขาอะเป็นคนที่พยายามนะที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์หรือแสดงออกกับคุณที่มากยิ่งขึ้นนะแต่คุณเหมือนแบบไม่สนใจคือเขาไม่ได้แสดงอย่างชัดเจนนะคะเหมือนมีพยายามแบบเว้นระยะห่างให้แก่กันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะช่วงของต้นเดือนแต่มองว่าช่วงของกลางเดือนไปแล้วปลายเดือนไปแล้วรู้สึกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์จะขยับดีขึ้นสำหรับคนมีคู่นะ เขาจะดูแล support take care เอาใจใส่คุณมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีมีนคนมีคู่นะ มันทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นเนาะ เออใจอ่อนนะ อาจจะมีช่วงโรแมนติก เออ ช่วงโรแมนติกกันบ้างนะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนสำหรับคนมีคู่นะ หลัง สิบเอ็ด ไปแล้ว ก็จะมีช่วงที่คุณกับเขาจะมี feel โรแมนติกกันบ้าง แต่คือเหมือนอาจารย์มองว่าสำหรับคุณมาดูคลิปอาจารย์ ถ้าเป็นผู้หญิงดูคลิปอาจารย์ ต้องบอกเลยว่าคุณจะไม่ค่อยแสดงความรู้สึกสักเท่าไหร่ นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะให้มี เอ่อ ความกระชุ่มกระชวย ความรักความสัมพันธ์ดีเมื่อเขา work ทำงานมาในความสัมพันธ์ดูแลคุณดีขึ้น ตอบกลับเขาบ้างนะคะ อ่อนโยนกับเขาหน่อยนะ ในลักษณะนี้อาจจะมีช่วงวันเวลาที่คุณจะไปทำอะไรร่วมกันแบบโรแมนติกกันอยู่นะสำหรับคนมีคู่นะคะอ่ะสำหรับคน เอ่อ คนโสดนะ คนโสด เอ่อ อาจารย์มองว่า คุณก็มีใครสักคนนะอยู่ในความสัมพันธ์ หรือบางคนอาจจะเคยผ่านความเจ็บปวดเรื่องความรักความสัมพันธ์มา แล้วก็มีความแบบ protect ตัวเองอยู่ ยังไม่อยากมี แต่มันเป็น feel เอ่อ แบบ อะไรล่ะ กลัวๆอยากๆอะ feel อย่างนั้นนะ เหมือนว่าในเดือนนี้อาจารย์บอกว่ามองว่าเหมือนว่าในเดือนนี้คุณจะถูกตาต้องใจใครสักคนอาจจะอยู่ในที่เรียนที่ทำงาน ก็ได้เป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ ออนไลน์ก็ได้นะ เออจะถูกตาต้องใจใครสักคนที่คุณจะเปิดรับเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้แหมเข้ามาทำให้เราว้าวุ่นจังเลยอะนะสำหรับคนโสดนะคะ แต่ถามว่าคุณจะเปิดอะไรไปไกลมากกว่านั้นไหมคุณยังมีการ protect save ตัวเองอยู่นะ ยังไม่เอาตัวเองลงไปอย่างเต็มที่ แต่ไม่รู้แหละ คนโสดเดือนนี้สำหรับเอ่อมีนาเอ่อคนเกิดราศีมีนนะมีนานะ ไม่รู้นะอาจารย์มองว่าคุณจะถูกตาต้องใจใครสักคนแล้วช่วงปลายเดือน อืม มันทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นใจ มีอาจจะมีการแอบนึกถึงคิดถึงใครคนนั้นที่เขามาเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ แต่ว่ายังมีสถานะอะไรไหมเอ่อคุณยังไม่ได้คาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์ คือดูๆกันไปก่อน มีแนวโน้มที่จะมีการพูดคุยกับใครบางคนเป็นรักออนไลน์ได้นะคะสำหรับคนโสดนะ ราศีมีน อาจารย์เห็นว่ามีนะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวมนะ ซึ่งไม่รู้จะตรงกับใคร มีคนเข้ามาทำให้คุณว้าวุ่นใจนะนะคะสำหรับคนโสด โอเคสำหรับเอ่อผู้ที่มีเอ่อคนคุยนะ ความสัมพันธ์ก็อยู่ห่างๆแบบห่วงๆเนาะ เหมือนว่าช่วงระยะที่เวลาที่ผ่านมาหรือช่วงของต้นเดือนเนี่ย คุณจะไม่แคร์เขาสักเท่าไหร่ ไม่ใส่ใจเลย ไม่สนเลย ฉันไม่สนเธอทั้งนั้น คุณพยายามที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ถ้าคุณคนคนนั้นน่ะ คนคุยของคุณน่ะ เขาไม่ work ไม่คิดจะทำอะไร ก็ไม่ต้องทำ คุณจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ คุณให้สถานะเขา drop ลงไปเลย จากเมื่อก่อนนี้คุณให้ความ สถานะเขามากกว่านี้ ความรู้สึกมากกว่านี้นะคะ ก็จะมีการห่างขึ้น คุณจะไม่ยอมแพ้ที่จะกลับ ไงถ้าเขาเงียบคุณก็จะเงียบฉันไม่สน feel คุณเป็นแบบนี้แต่แน่นอนนะคะสำหรับคนคุยเขาจะกลับเข้ามา take action ในความสัมพันธ์กับคุณเนาะดึงคุณกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์อีกครั้งในช่วงของหลังวันที่ยี่สิบไปแล้วนะคะหลังวันที่สิบห้าไปแล้วนะอาจารย์มองแบบนั้นหลังวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ยถ้าเขาหายไปหลังวันที่สิบห้าก็จะมีการ work กันกลับมาพูดคุยอยู่ในความสัมพันธ์แล้วก็มา support เอ่ออารมณ์ความรู้สึกกับคุณมากยิ่งขึ้นคุณรู้สึกได้ว่าเออก็โอเคนะเออมาทำอย่างนี้ฉันก็ใจอ่อนฉันก็ยอมรับเธอก็ได้นะก็ไปต่ออยู่ในความสัมพันธ์แต่เป็นไปในลักษณะที่ เอ่อประมาณว่าคุณก็ไม่กล้าวางใจเขามากนะเพราะคุณก็กลัวกับการที่เขาจะหายไปอีกเนาะแต่มันก็สิ่งที่เขาทำกับคุณในความสัมพันธ์เหมือนเขาเข้ามา work ทำงานในความสัมพันธ์ทำให้คุณประทับใจพอสมควรเลยนะพอสมควรเลยนะคนคนนี้อาจจะตอบแชทเร็วขึ้นคุยไลน์มากยิ่งขึ้นใส่ใจคุณมากยิ่งขึ้นมันทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่นหวั่นไหวกับสิ่งที่เขา take action กับคุณนะระมัดระวังนะคะมันจะ อ่าสำหรับคนคุยนะใจมันจะลงไปเยอะนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดอยากลงไปเยอะก็ลงนะคะไม่ต้องเก็บมันไว้หรอกค่ะความรักก็อย่างเงี้ยแหละมันมีทุกข์บ้างสุขบ้างนะเมื่อเรารักก็รักให้มันถึงที่สุดทำงานในความสัมพันธ์เมื่อเขา work มาแล้วเราก็อยากให้มันไปดีไปต่อไหมแล้วก็มีการ react กลับไปทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มันมีการ feedback reaction กลับมาให้ระดับให้มันเสมอเสมอกันมันก็จะมีความสุขนะคะแต่ว่าถามว่ามันมีความชัดเจนมากขึ้นไหมถึงขนาดจะได้รับสถานะไหมสำหรับในเดือนนี้อืมคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณจะได้รับ เอ่อความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นแต่ยังไม่ถึงกับขนาดเอ่ยปากว่า เราเป็นอะไรกันก็ยังอยู่ในสถานะที่ยังไม่ชัดเจนแต่เขาจะ work ทำงานในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันชัดเจนขึ้นนะสำหรับในเดือนนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนสถานะคนคุยเนาะโอเคมาดูเรื่องของสุขภาพเนาะอืม ไม่เห็นว่าจะมีปัญหาอะไรถ้าจะมีปัญหาก็เรื่องของการที่คุณ work ทำงานหนักความเครียดความเครียดอาจารย์ไม่เห็นเยอะหรอกนะคะแต่ว่ามามาจากที่คุณพยายามจะทำให้ได้บรรลุเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ทำให้คุณอาจจะปวดเนื้อเมื่อยตัวนะคะมีความเครียดอยู่บ้างเพราะฉะนั้นก็พักผ่อนให้เพียงพอนะปล่อยวางนั่งสมาธิก็จะช่วยได้นะเรื่องของสุขภาพไม่มีปัญหาสำหรับราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้ เอ่อในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะมันมีความพยายามเยอะเพื่อเป้าหมายในสิ่งที่คุณตัดสินใจไว้แล้วว่าคุณจะต้องได้แบบไหนอย่างไรนะคะพักบ้างนะนั่งสมาธิบ้างช่วยได้เยอะนะคะก็จบไว้สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนเนาะอืม ชอบไม่ชอบยังไงแบบไหนอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ ประชาสัมพันธ์นะ เรื่องคอร์สเรียนอ่านไพ่ Up Skill อาจารย์ประชาสัมพันธ์สำหรับคอร์สนี้แล้วนะ หลังเรียนจบคอร์ส Up Skill แล้วก็จะมีคอร์สศาสตร์ตัวเลขนะคะ ถ้าใครอยากร้อยเรียงตัวเลขเป็นอาจารย์สอน trick เทคนิคง่ายๆ จากประสบการณ์ตัวเองที่เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้ตัวเองกว่า สามสิบ เบอร์ ตอนนี้มีใช้อยู่ หกถึงเจ็ด เบอร์กำลังจะหามาเพิ่มเพราะเป็นคนชอบทดลองนะคะ ถ้าอาจารย์ไม่ทดลองอาจารย์ไม่ได้รู้ผลลัพธ์อาจารย์ไม่กล้ามาบอกหรือมาสอนใครหรอกว่ามันได้ผลลัพธ์แบบไหนอย่างไร หลายคนแก้ไขตัวเลขจากอาจารย์พลังงานในความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่การงานการเงินเขาดีขึ้นนะคะ ต้องบอกเลยอาจารย์ก็แก้ให้ตัวเอง แก้ให้แฟนอาจารย์แก้ให้หลายๆคนสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงิน ก็มีรายรับเข้ามาในลักษณะที่ดีขึ้นที่สัมผัสได้ เพราะฉะนั้นการวางตัวเลขหรือพลังงานตัวเลขมันก็เหมือนพลังงานกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือ Wi-Fi นะคะ จับต้องไม่ได้ แต่รู้ว่ามีอยู่จริงและส่งพลังงานได้จริง ดังนั้นถ้าใครอยากจะร้อยเรียงตัวเลขเป็นนะคะ สองวันนี้อาจารย์สอน trick เทคนิคง่ายๆเลย คุณเรียนจบคุณไปร้อยเรียงวางเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคลให้กับตัวเองได้เลยนะ หรือว่าแก้ไขเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถ อะไรที่มันเป็นตัวเลขของคุณนะแก้ไขได้หมดเลยนะ ดึงดูด อะไรได้หลายๆอย่าง ก็สนใจก็ add ไลน์จองที่เรียนก็ได้ เราเรียน เจ็ด กับ แปด เมษายนนะคะ เจ็ด กับ แปด เลขดีด้วยนะคะ เลขเอ่อสติปัญญานำมาซึ่งทรัพย์และเงินก้อนโตนะ บอกแบบนี้เลย ถ้าใครสนใจลงเรียนคอร์สเอ่อศาสตร์ตัวเลข สอง วันนี้นะคะ ก็ add ไลน์จองที่เรียนกับแอดมินก็ได้ หรือสนใจจองคิวดูดวงนะคะ ก็พิมพ์ หนึ่งเก้า add ไลน์มาแล้ว ถ้าแอดมินยังไม่ตอบกลับในทันที คุณสามารถพิมพ์ หนึ่งเก้า อีกครั้ง จะมีลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดเกิดขึ้นคุณ add เข้ามาได้เลย สามารถจองคิวโดยตรงกับอาจารย์ได้เลยนะคะ โอเค หรือสอบถามเรื่องอื่นๆกับอาจารย์ได้เลยเนาะ ก็แจ้งไว้ณที่นี้เนาะ ขอบคุณที่การไลค์ ขอบคุณที่การ subscribe ขอบคุณที่การเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ